มาพูดคุยกันดีกว่านะคะว่าทำอย่างไรดีถ้า Fed ขึ้นดอกเบี้ยแรงนะคะใช้ยานแรงจริงไม่ว่าจะ 75 basis point หรือว่า 1% ในการประชุมคืนนี้นะคะพูดคุยกับทางด้านของดร.ธนพลศรีธัญพงศ์นะคะผู้จัดการกลยุทธ์ฝ่ายการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนของ SCB CIO นะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะดร.แบงค์คะ
ดรแบงค์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฟิร์น คุณวิทย์ และท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แบงค์ครับวันนี้ทางด้าน FOMC จะมีการประชุมกันและเชื่อกันนะครับว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงกว่าที่หลายคนคาดมองประเมินสถานการณ์ภายภาคหน้ายังไงบ้างครับ
ครับ ก็อย่างที่เห็นภาพตลาดปั่นป่วนกันในช่วงวัน2วันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูข้อมูลเงินเฟ้อที่ประกาศไปเมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับ แล้วก็คาดการณ์อัตราการเติบโตทั่วโลกเราจะเห็นแล้วนะครับว่ากลุ่มเศรษฐกิจหลักอย่างในสหรัฐกับยุโรปปีนี้ส่อให้เห็นถึงโอกาสการโตในอัตราที่ชะลอ แล้วก็เงินเฟ้อยังทรงตัวในระดับสูงเลยนะครับ ก็ผิดคาดกันไปเหมือนกันว่าเงินเฟ้อจริงๆสำหรับสหรัฐเราอาจจะเริ่มเห็นการชะลอลงอย่างมีนัยยะแล้วในช่วงประมาณกลางปีนะครับ ปรากฏว่ายังเร่งต่อนะครับ ทำให้ภาพตรงนี้เนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่คุณเฟิร์นเรียนไปเมื่อครู่นะครับว่า Fed เนี่ยตัดสินใจใช้คำว่าตลาดมองว่า Fed เนี่ยน่าจะตัดสินใจมีแนวโน้มปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยในรอบนี้หมายถึงรอบการประชุมเดือนมิถุนายนวันที่ 15 นี้แล้วเนี่ยนะครับ
นี้ค่ะ
75 basis point ใช่ครับก็จะขึ้นค่อนข้างแรงเลยในรอบโอ้โหเป็นรอบหลายสิบปีนะครับ
27 ปีค่ะ
ก็ ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็ภาพตรงนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะเขามองกันว่า สุดขึ้นรอบนี้ 75 basis point เนี่ยนะครับ รอบหน้าก็ขึ้น 75 basis point เช่นกันนะครับ ก็คือประชุมมิถุนากรกฎาคมนะครับ แล้วก็มีกันยายน พฤศจิกายน ธันวาคม คือรวมวันนี้เนี่ยอีก 5 ครั้งนะครับ Fed เนี่ยจะ front load นะครับ แล้วเรามองแบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาเนี่ยน่าจะต้องนะครับเป็นไฟบังคับที่จะต้อง front load การขึ้นดอกเบี้ย เร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็คือ 75 basis point ไปอีก 2 รอบรวมรอบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ขึ้น 50 basis point ในเดือนกันยายน แล้วก็ต่อด้วย 25 basis point ในช่วง 2 ครั้งสุดท้ายของปีครับ รวมแล้ว terminal rate ของการขึ้น Fed Fund Rate ที่เรามองกันนะครับ น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 3.25 ถึง 3.5% ภายในสิ้นปีนี้เลยนะครับ ก็คือค่อนข้างแรงมากจะทำให้เราเห็นนะครับว่าตอนนี้เราเรียกได้เต็มปากเลยว่าอย่างตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ bear market เรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นตลาดไม่ใช่เฉพาะขาลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่sideway ลง มันคือตลาดขาลงเลยนะครับ แล้วก็ตัวดัชนีอย่างเช่นเราไปดูพวก financial condition index นะครับที่ใช้วัดความผ่อนคลายทางนโยบายการเงิน หรือสภาพแวดล้อมทางการเงินอื่นๆเนี่ยปัจจุบันเรียกได้ว่าไม่ผ่อนคลายแล้วนะครับ เพราะเราเห็นตัวบอลตัวสั้นตัวยาวที่เด้งขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ ดอลลาร์แข็งค่าตลาดหุ้นตกแรงนะครับ แล้วก็credit spread เนี่ยนะครับมันก็กว้างขึ้นสะท้อนความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นในระบบการเงินทั้งสิ้นเลยนะครับผนวกกับตัวเลขเศรษฐกิจจริงที่เราก็เริ่มเห็นการชะลอลงแล้วนะครับ อย่างตัวสไลด์ที่1เนี่ยเราจะมาดูประเมิน ทำไมว่า Fed จะต้องขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้นะครับก็คือเราฉายภาพให้ทุกท่านเห็นนะครับว่า cycle การขึ้นดอกเบี้ยของ Fed เนี่ยนะครับถ้าเราดูกันแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ได้อธิบายอะไรยากเนี่ยรูปด้านบนนะครับจะเห็นตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับที่จะเป็นเส้นสีฟ้าอ่อนๆนะครับแล้วก็เส้นแดงแนวตั้งจะเป็นตัว peak ของเงินเฟ้อในแต่ละรอบกว่าที่เงินเฟ้อจะ peak เนี่ยนะครับเราจะต้องเห็นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไล่ตามมาพยายามปิด gap ให้ได้นะครับมันจะมีแค่รอบนี้กับรอบตอนปีตั้งแต่ปี 1940 กว่านะครับก็คือนานมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่จะเห็น gap ใหญ่ขนาดนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อกับ ระดับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกลับด้านกันด้วยซ้ำนะครับช่วงปี 40 กว่าๆเนี่ยตอนนั้นดอกเบี้ยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อทำให้เมื่อมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วง สีเทาๆที่เป็นgray area นะครับเป็นช่วงของการที่เริ่มมีการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยนะครับเงินเฟ้อจะค่อยๆทยอยลงได้หลังจากนั้นนะครับ หลังกล่องสีเทาเนี่ยจะเห็นเงินเฟ้อเส้นฟ้าเนี่ย ทยอยลดลงนะครับแต่รอบนี้คำถามสำคัญคือ เงินเฟ้อเนี่ยไม่รู้ peak แล้วหรือยังนะครับที่เรามองกันว่ากลางปีเนี่ยอาจจะโดนเลื่อนออกไปเป็นช่วง Q3 หรือเปล่าอันนี้คือคำถามหนึ่งแล้วก็
อืม
gap ดอกเบี้ยนี่กว้างมากเพราะฉะนั้น มันไม่ได้แล้วนะครับ Fed เองก็ยอมรับแล้วว่าเขา behind the curve ไปมากๆรวมถึงทาง ECB ด้วยนะครับที่น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยที่ aggressive front load ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยสัญญาณก็เลยเกิดเป็น inverted yield curve รอบ 2 ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเป็นตัว confirm ได้ค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอลงมากนะครับแต่ถามว่าถึงขนาด recession เป็น full recession ไหมคิดว่ายังนะครับเพราะตัวเลขภาคตลาดแรงงานแล้วก็ภาคการผลิตภาคการบริการโดยรวมยังพอเติบโตได้อยู่นะครับแต่ว่าเราจะเห็นการโตในอัตราที่ชะลอลงค่อนข้างแรงแน่ๆนะครับในระยะข้างหน้านะครับแล้วก็ตัว inflation expectation หรือคาดการณ์เงินเฟ้อในรูปขวาล่างเราจะเห็นนะครับว่ายังคงทะยานตัวขึ้นสูงเรื่อยๆต่อเนื่องเลยนะครับแสดงว่าตลาดแล้วก็ตัวผู้บริโภคเองก็มองว่าเงินเฟ้อรอบนี้เนี่ยของจริงนะครับแล้วก็น่าจะทรงตัวสูงในระดับเวลานานนะครับทำให้ Fed เองต้องมีการส่งสัญญาณชัดแล้วล่ะว่าเขาต้องเอาเงินเฟ้อลงให้ได้นะครับแม้ว่าจะแลกมาด้วยการที่จะทำให้เศรษฐกิจชะลอลงชั่วคราวหรือว่าตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเกิดการอาจจะเรียกว่า mini crash สั้นๆนะครับเพื่อปรับ equilibrium ปรับดุลยภาพใหม่นะครับinflate เขาเรียกว่าเป็นการ ก่อนหน้านี้พิมพ์เงินกันมานานนะครับก็inflate ตัวราคา asset price ขึ้นไปค่อนข้างเยอะหลังจากนี้จะเป็นการที่เริ่ม deflate นะครับแล้วก็เป็นการช่วยพยุงนะครับไม่ให้ตัว inflation expectation เนี่ยขึ้นไปสูงนะครับเพราะฉะนั้นประเมินว่า Fed เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแรงแน่ๆนะครับแล้วเรามองว่า front load ใน2รอบการประชุมเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมเนี่ยครับขึ้นไปเลย 75 basis point นะครับ
อืม
terminal rate จะขึ้นไปถึงประมาณ 3.25 ถึง 3.5% ซึ่งมากกว่าครั้งมากกว่าประมาณช่วงเดือนก่อนที่เรามองกันที่
ค่ะ
อย่างมากก็ 3% นะครับแสดงว่าขึ้นมามากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 50 basis point เป็นอย่างต่ำนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ดรแบงค์คะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดการเงินสะท้อนภาพชัดแล้ว แต่ว่าอีกหนึ่งตลาดก็คือ real sector นะคะเราเริ่มเห็นในแง่ของบรรดาบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะคะยักษ์ใหญ่แล้วก็บริษัทจริงๆแล้วก็หลายแห่งทีเดียวที่เริ่ม freeze คนลดคนนะคะ lay off คนนะคะตรงนี้เองกำลังส่งสัญญาณถึงภาคของธุรกิจที่ earning ของเขากำลังได้รับผลกระทบและจะกลายเป็น double recession หรือเปล่าคือทั้งตัว economic ก็ recession ด้วยนะคะแม้ว่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าอย่างที่ดรแบงค์บอกไปหรือตัว earning เองก็จะเกิดภาวะถดถอยด้วยหรือเปล่าเรามองแบบนี้ไหมคะหรือว่าเรามองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ครับก็จากสถานการณ์ทั้งหมดเท่าที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับมันนำมาสู่ความเสี่ยงที่เราเรียกว่าประเมินว่าโอกาสการเกิด double recession เนี่ยเริ่มมีนะครับแต่ว่าเรายังบอกว่าปีนี้เนี่ยสถานการณ์ยังพอดูเบาใจหน่อยจากข้อมูลที่เราเห็นนะครับ double recession เนี่ยมันคือ economic แล้วก็ earning recession ที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันหรือพร้อมๆกันนะครับเรา clarify ในตัว economic recession กันอีกสักนิดนึงก่อนเมื่อสักครู่เนี่ยมีความเสี่ยงการเกิด inverted yield curve รอบ2เนี่ยบน 210 spread นะครับแต่จริงๆไอ้ 210 spread เราเคยพูดไปแล้วหลายรอบนะครับว่าดัชนีตัวนี้เนี่ยจริงๆมันอาจจะดูได้เร็วๆนะครับว่า technical recession ที่ GDP 2 quarter เนี่ยอาจจะติดลบนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นตัวคาดการณ์ที่ไม่ได้แม่นเท่าตัว spread ตัวอื่นนะครับในตัวดัชนีทางการเงินเขามีหลาย spread นะครับจริงๆตัวที่แม่นกว่ามันจะเป็นตัว3 month เทียบ10ปีนะครับไม่ใช่ตัว2ปีเทียบ10ปี3 month เทียบ10ปีเนี่ย spread ยังไม่ inverted นะครับยังคงมี room อีกหลายหลายหลายร้อย basis point แหละนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บวกกับตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจบอกว่าเราจึงบอกว่าตัว recession ที่เป็นฝั่ง economic เนี่ยอาจจะยังดูเปอร์เซ็นต์ยังต่ำนะครับแต่มีโอกาสนะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสเพราะดูตัว nowcast GDP คือตัวเลข GDP ตัวเร็วเลยที่เขาใช้ข้อมูลจริงๆที่ไม่ใช่ตัว lagging data เนี่ยมันก็สอเห็นว่าการโตมันจะชะลอลงมากในช่วง quarter 2นะครับเพราะฉะนั้น technical recession อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ full recession เนี่ยยังตอบได้เลยว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับมาที่ earning recession เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากว่าตลาดจะอยู่หรือไปในรอบนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ earning ด้วยนะครับเพราะเป็นเจ้ามือตัวจริงในตลาดหุ้นนะครับข้อมูล
ค่ะ
FactSet นะครับในหน้าที่2เนี่ยจะเผยให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่านักวิเคราะห์เนี่ยได้เริ่มมีการปรับลดประมาณการ ตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนในดัชนี S&P 500 แล้วนะครับอย่างรูปที่โชว์อยู่ด้านซ้ายมือจะเห็นนะครับว่าการลดลงของประมาณการ bottom up EPS นะครับ EPS คือ earning per share เนี่ยนะครับ
อืม
รอบนี้ถือว่ามากที่สุดนะครับในการปรับลดลงตั้งแต่เศรษฐกิจแล้วก็ตลาดฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 ในช่วงประมาณ quarter 2ของปี 2020 นะครับตอนนั้นเนี่ยลบกัน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้มันชัวร์อยู่แล้วเพราะปิดเศรษฐกิจกันทั่วโลกปิดเศรษฐกิจทั้งในสหรัฐด้วยนะครับแต่รอบนี้เราจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยโอเคมันยังติดลบอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับประมาณ 1.3% เท่านั้นเองนะครับแต่ตัวเลขนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการ revise down อีกเพราะว่าตัวเลขนี้ทำออกมาก่อนนะครับหมายถึงว่าทาง FactSet เนี่ยทำการรวมตัว median EPS นะครับสำหรับการประมาณการในไตรมาส 2 ซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มประกาศผล ตัวผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนกันแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ทำก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัว risk free rate นะครับที่ใช้ในการคำนวณ risk free rate คือตัวดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละที่เราคุยกันเมื่อต้นชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับมันจะทำให้ downgrade earning downgrade มีโอกาสมากขึ้นนะครับแล้วเราเห็นเทรนด์นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยนะครับรูปด้านขวามือจะเห็นตัวเลขตัว earning นะครับที่มีการลาดลงเรื่อยๆ พร้อมไปกับตัวเส้นราคาของดัชนี S&P 500 ที่ก็อยู่แนวโน้มขาลงเช่นกันนะครับแล้วก็ confirm ในช่วงประมาณ ต้น week แล้วว่าเข้า bear market ก็คือต่ำกว่าประมาณลบ 20% year to date ในทุกตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น S&P Dow Jones หรือว่า NASDAQ เนี่ยเป็นตัว confirm ชัดนะครับแต่เราดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับเผื่อท่านไหนมีการลงทุนถือหุ้นกะเก็งอยู่ในตัวช่วง quarter 2ว่างบกลุ่มไหนจะออกมาดีไม่ดีเนี่ยมันพบว่าข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ งบเนี่ยมีการ downgrade ลงค่อนข้างหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับนำโดยกลุ่มพวก consumer discretionary แล้วก็ communication service นะครับในรูปขวาล่างจะเป็นกลุ่มที่โดน downgrade ค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึง earning downgrade ในช่วง Q2 อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าโอเคเราเห็นเลข downgrade เนี่ยก็พอฝืนทนระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิด negative surprise ที่แรงไปกว่านี้คือประมาณว่าต้นทุนมันสูงเกินไปแล้วก็ทำให้ตัว profit ที่ออกมาจริงๆเนี่ยน้อยกว่าที่คาดมากๆเนี่ยนะครับเพราะอย่าลืม Q2 เนี่ยโดนเรื่องเงินเฟ้อกระหน่ำมากนะครับมีสงครามด้วยแบบนี้เนี่ยจะทำให้หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มปรับลงได้ต่อนะครับคือการลงยังไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ภาพทั้งหมดมันจะดูค่อนข้าง bearish เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพูดมาในข่าวร้ายเนี่ยมันก็ยังพอมีข่าวดีในเรื่อง earning บ้างนะครับอย่างตัวสไลด์3เนี่ยจะพยายามฉายภาพในมุมที่ค่อนข้างที่ทำให้นักลงทุนเห็นภาพดีขึ้นบ้างว่าจริงๆถ้าเราดู
ค่ะ
Q2 earning downgrade อาจจะแรงนะเพราะว่าเจอหลายเรื่องเหลือเกินนะครับสงคราม Fed เปลี่ยนท่าทีนะครับจีนล็อกดาวน์คือทุกสิ่งที่จะทำให้หุ้นลงเนี่ยมันกระจุกอยู่ใน Q2 นะครับแต่ Q3 Q4 เนี่ยนักวิเคราะห์กลับมีการปรับเพิ่มตัวประมาณการผลกำไรสำหรับปีนี้ทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเขามองว่า Q3 Q4 เนี่ยน่าจะเป็น Q ที่เริ่มฟื้นตัวได้แต่ว่ามันมาด้วยสมมติฐานที่ว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะต้องไม่สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยตามสมมติฐานของนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าเงินเฟ้อควรจะต้อง peak มากๆใน Q2 หรือต้น Q3 นี่ต้องพอแล้วนะหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องเริ่มเพิ่มในอัตราที่ชะลอลงหรือเริ่มชะลอลงได้แล้วนะครับตัวเลขมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมถึงจั่วสีแดงไว้ว่าประมาณการ EPS ตรงนี้เนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับเพราะเราทำตัวเลขตัว upward revision เทียบกับ downward revision รูปด้านซ้ายบนครับเราจะเห็นเหมือนกันว่าเทรนด์มันกำลังลาดลงครับนั่นหมายความว่าตัวที่ หุ้นที่โดน downgrade เนี่ยมันเริ่มมากกว่าหุ้นที่มีอัปเกรดนะครับ
อืม
มันก็เป็นตัวนึงที่พยายาม confirm ข้อมูลในหลายๆด้านนะครับว่าข้อมูลจากนักวิเคราะห์บอกแบบนึงนะครับแล้วก็ข้อมูลจากการที่เราดูแล้วกะออกมาว่า อัปเกรด downgrade เนี่ยสัดส่วนมันเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเห็นการชะลอนะครับแต่อย่างไรก็ดีในปี 2022 นะครับ calendar year นี้เนี่ยหุ้นกลุ่มที่เป็นลักษณะ value cycle มีแนวโน้ม outperform นะครับถ้าเราดูกราฟด้านขวาเราจะเห็นเลยว่ากลุ่ม energy material นะครับ industrial พวกนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมี earning upgrade นี่ค่อนข้าง strong อยู่นะครับในขณะที่กลุ่มที่เป็นสไตล์หุ้นยอดนิยมในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับกลุ่ม growth เนี่ยนะครับกลุ่ม IT Consumer Dis พวกนี้เนี่ยนะครับจะค่อนข้างเจอ earning downgrade ที่แรงมากนะครับการซื้อในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นการซื้อลงทุนยาวมากกว่า 1-2 ปีเลยนะครับเพื่อรอการ rebound เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นแรงและกลุ่มด้านล่างเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าค่อนข้างมี sensitivity กับดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมากกว่ากลุ่มที่ด้านบนนะครับซึ่งมันจะ reflect ตามผลประกอบการแล้วก็ตามประมาณการของนักวิเคราะห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดสรุปมาถึงตรงนี้เนี่ยเราประเมินแบบนี้นะครับว่า double recession เนี่ย โอกาสการเกิด double recession ในฝั่งของ economic กับ earning อย่างรุนแรงปีนี้เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะครับใช้คำว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่าน่าจะเป็นการเกิดขึ้นแบบที่เรียกว่าผลกระทบไม่รุนแรงนะครับคือถ้า
อือฮึ
economic recession จะเกิดขึ้นจะเป็นลักษณะ technical recession มากกว่าคืออาจจะมี
อืม
component บางตัว GDP นะครับที่มีการเติบโตในอัตราที่ชะลอลงหรือว่าติดลบอ่อนๆได้นะครับแต่ถ้า full GDP full year GDP full quarter GDP เนี่ยอาจจะคิดว่ายังอาจจะพอรอดไปได้นะครับสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวดัชนีด้านอื่นยังบอกว่าการฟื้นตัวยังคงมีอยู่นะครับแต่เป็นการโตในอัตราที่เริ่มชะลอลงค่อนข้างมากเท่านั้นเอง earning เนี่ยเราฉายให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่าearning ทั้งในส่วนของราย sector แล้วก็ภาพรวมทั้งปีเนี่ยนะครับมีการ downgrade เกิดขึ้นในหลาย sector มากเลยนะครับแต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยยังเชื่อว่าถ้าสมมติฐานของนักวิเคราะห์และสิ่งที่เรามองเป็นจริงในเรื่องของเงินเฟ้อในเรื่องของจีนไม่กลับมาล็อกดาวน์ในเรื่องของการที่โอเครัสเซียยูเครนจะยิงกันต่อเนี่ยแต่ว่า economic repercussion หรือว่าการกระจายตัวของตัวผลกระทบของความเสียหายในเรื่องของ commodity price หรือในเรื่องการส่งสินค้าเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงไปมากกว่าช่วง quarter 2แล้วเนี่ยตัว earning downgrade ก็อาจจะเริ่มชะลอลงแล้วนะครับก็จะทำให้หลีกเลี่ยงตัว earning recession แบบรุนแรงได้แต่อย่างไรก็ดีตลาดยังเผชิญกับ earning downgrade แล้วก็ภาพของ earning เมื่อเทียบปี 2 ปีก่อนเนี่ยน้อยลงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราประเมินว่าโอกาสการเกิด double recession แบบอ่อนๆเนี่ยยังมีนะครับอันนี้เป็นจุดที่นักลงทุนต้องระมัดระวังการปรับ position port นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างไรก็ดีเนี่ยเรายังมองแบบเดิมนะครับว่า ข้อมูลค่อนข้างbearish เลยนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ยังมองว่าปีนี้ปีหน้านะครับตลาดยังพอที่จะฟื้นตัวได้นะครับแต่ว่าช่วงสั้นๆนี่ก็ต้องภาวนาว่า
อืม
Fed เองก็ต้องเอาเงินเฟ้อให้อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้แลกมาด้วยหลายสิ่งแล้วนะครับเพราะว่า financial condition เนี่ยไม่ผ่อนคลายแล้วนะครับคำนี้เลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับดรแบงค์ครับวิเคราะห์มาค่อนข้างเยอะละทีนี้ในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนล่ะครับท่ามกลางภาวะแบบนี้หันไปมองทางไหนมีแต่ข่าวที่มันเป็นสีเทาสีดำกันไปหมดเลยนะฮะ asset allocation ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับภาพของตัวการปรับพอร์ตการปรับสินทรัพย์นะครับเชื่อว่านักลงทุนที่มีการลงทุนอยู่บนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น traditional asset แบบเดิมหรือจะเป็นnew world asset อย่างตัวDeFi crypto ตอนนี้ไม่มีสินทรัพย์ไหนรอดเลยนอกจากตัวดอลลาร์ index ตัวมันเองนะครับตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทองเองที่ว่าเป็น safe haven อย่างที่คุณเฟิร์นเรียนไปก็ไม่รอดนะครับเพราะว่า real yield มันจะค่อยๆปรับขึ้นเพราะ Fed ขึ้นดอกเบี้ยแรงมากแบบนี้ฮะเราคาดว่าจังหวะการเข้าซื้อหุ้นสหรัฐรวมถึงหุ้นโลกจริงๆเนี่ยที่ถ้าเกิดอยากจะเริ่มทยอยสะสมเห็นว่าลงมาเยอะ year to date 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอาจจะคิดว่าอยู่ในช่วงกลางไตรมาส 3 ไปนะครับเพราะว่าเราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเมื่อสักครู่เราเรียนตอนต้นชั่วโมงว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงประมาณ 75 basis point ในรอบการประชุมเดือนมิถุนาคือวันเนี้ยนะครับคืนนี้เนี่ยนะครับแล้วก็กรกฎาคมอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดยัง absorb ตัว Fed trajectory นะครับก็คือแนวการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed เนี่ยในรูปแบบใหม่อยู่นะครับคือตรงนี้เปลี่ยนทุกเดือนนะครับแล้วทำให้ตลาดลงทุกเดือนต่อเนื่องกันมา 3-4 เดือนแล้วเหมือนกันนะครับภาพแบบนี้เราคิดว่าปลอดภัยจริงๆน่าจะต้องเป็นเริ่มหลังจากช่วงที่ตลาดเนี่ยรับข่าวเงินเฟ้อและดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยไปจนหนำใจหรือเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ต้องประกอบกับ earning revision ที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่เหมือนกันว่าต้องมองแล้วว่าตลาดต้องมองแล้วว่าต้องตลาดหลักๆของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะต้องรอดพ้นจากการถูก downgrade ที่รุนแรงในระยะข้างหน้าก่อนนะครับหรือตลาดจะมั่นใจกันอีกทีนะครับว่า economic กับ earning recession แบบรุนแรงเนี่ยจะไม่เกิดจุดนั้นเนี่ยถึงจะเป็นจุดที่อาจจะเริ่มเรียกว่าเริ่มปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปซื้อตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเหมือนกับเข้าไปรับมีดในช่วงที่ตลาดกำลัง readjust ตัวrisk free rate นะครับคือดอกเบี้ยเนี่ยโดนขึ้นมาอีกละแรงกว่าเดิมอีกนะครับเราพูดกันเดือนก่อนเนี่ยไม่น่าจะถึง 3% terminal ตอนนี้เป็น 3.5% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำ
ค่ะ
valuation หุ้นโดนกันทุกหุ้นในทุกกลุ่มนะครับจะโดนมากน้อยก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ย ทุกอย่างยังถูกอยู่ในโหมดของการ adjusting นะครับยังคงเป็น wait and see mode สำหรับเรานะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปรับคำแนะนำการลงทุนในบนสินทรัพย์เสี่ยงเกือบทุกตัวนะครับเป็น neutral rating ก็คือไม่ซื้อไม่ขายก่อนเรารอประเมินสถานการณ์นะครับจะมีเฉพาะตัว2
ค่ะ
asset ที่เรามองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะ สวนได้นะครับก็คือ ยังเข้าซื้อได้คือในส่วนของหุ้นจีน A share บน selective sector นะครับหุ้นจีนเราคุยกันมาตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อนที่เขาเข้าสู่ bear market ก่อนเพื่อนนะครับตอนนี้จีนเองเรามองว่าอาจจะเริ่มมีโอกาส bottom out ไปก่อนหน้าหุ้น DM อื่นๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเริ่มทยอยสะสมได้แต่เรามองเป็น selective sector จริงๆนะครับบนอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเฉพาะอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะกระจายการลงทุนได้นะครับแต่แนะนำเป็นลงทุนในตัวกองทุนหรือผลิตภัณฑ์ที่กระจายหมวดนะครับเช่นมีการลงทุนทั้งน้ำมันโลหะสินค้าเกษตรนะครับดีกว่าเราไปเล่น เขาเรียกว่า speculate บนกองน้ำมันแบบเดียวนะครับเพราะน้ำมันเอง ก็มีความผันผวนนะครับแม้ว่าอยู่ในช่วงของขาขึ้นมันจะเหลือเพียง2ตัวที่เรามองว่าน่าจะเป็น rating buy ได้คือหุ้นจีน A share selective นะครับกับตัว สินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่เป็นรวมๆนะครับที่มีทั้งกองทุนเป็นลักษณะกองรวมนะครับน้ำมันโลหะสินค้าเกษตรก็น่าจะเป็นตัวที่ยังพอเข้าซื้อได้เก็งกำไรได้ในช่วงนี้นะครับคือเรายังมองนะครับบทสรุปเรื่องการลงทุนในช่วงนี้เรามองว่า yield 10 ปีทั่วโลกนะครับรวมไทยด้วยเนี่ยนะครับช่วงสั้นยังอยู่ในแนวโน้มเร่งตัวนะครับเพราะว่าทั่วโลกปั่นป่วนกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าreadjust เรื่องการขึ้นดอกเบี้ย Fed กันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการปรับพอร์ตแบบ
อืม
ultimate result เนี่ยเรามองว่าใช้2แนวทางแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับในช่วงหลังจากนี้นะครับทำยังไงให้พอร์ตมันติดลบน้อยลงหรือว่าน่าจะมีโอกาสการสร้างตัว rebound ได้ในช่วงประมาณ Q3 ไปนะครับอันดับ
ครับ
ค่ะ
แรกเนี่ยสั้นนะครับ top down เนี่ยเรามองว่าในพอร์ตของนักลงทุนเนี่ยต้องมี inflation winner ในปีนี้นะครับปีนี้เราเชื่อ commodity น่าจะลอยตัวราคาเนี่ยระดับสูงต่อเนื่องนะครับมันต้องมีในฝั่ง commodity ก่อนไม่ว่าจะเป็น oil นะครับ base metal industrial metal หรือว่าติดทองคำไว้เล็กน้อยแล้วก็รวมถึงสินค้าเกษตรนะครับ เรื่องความขัดแย้งในยูเครนมีต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะหยุดยิงหรืออะไรเนี่ยแต่ supply chain โดน disrupt ไปเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นราคา commodity น่าจะยังลอยตัวสูงนะครับและให้มีตัว IG credit เอาไว้ด้วยนะครับก็คือ investment grade credit เนี่ยคือ yield spread ตอนนี้นะครับ bond spread เนี่ยมันค่อนข้าง widen ขึ้นเยอะนะครับคือราคาพันธบัตรจะสวนทางกับราคาดอกเบี้ยเสมอตอนนี้ราคาดอกเบี้ยเนี่ยพุ่งแรงมากพันธบัตรเริ่มมีความน่าสนใจครับแต่ยังไม่แนะนำเข้าซื้อตอนนี้นะครับรออย่างที่บอกรอตลาด
อืม
readjust เรื่อง Fed trajectory กันให้เสร็จก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
IG credit จะเป็นตัวหนึ่งที่ attractive มากๆเลยนะครับ valuation ตอนนี้นะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งถ้าเป็นฝั่ง
ครับ
growth stock เนี่ยอาจจะมองว่าต้องเป็น quality company เท่านั้นนะครับเราไม่ซื้อ growth ที่ไม่มีกำไรนะครับ จะต่างกับช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะ risk free rate ตอนนั้นเนี่ยต่ำมากดอกเบี้ยนโยบายต่ำมากตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายมองไปข้างหน้าเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องซื้อ quality company เท่านั้นนะครับที่มี balance sheet แข็งแรงนะครับอันนี้คือมุม top down นะครับมี
ค่ะ
3 กลุ่มนี้มุม
ครับ
bottom up เนี่ยก็จะเป็น3 sector ที่เราเลือกว่าปีนี้น่าจะมีโมเมนตัมดีนะครับอาจจะถือไม่ได้นานมากนะครับเพราะว่าตลาดผันผวนสูงอาจจะมองเป็นกลุ่ม energy ทั้ง old และ new นะครับ new คือ renewable energy กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะได้อานิสงส์จากวิกฤตพลังงานเลยแหละนะครับราคา
ค่ะ
อืม
น้ำมันที่ลอยตัวสูงแล้วก็การ ramp up นะครับการผลิต renewable energy โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยกระตือรือร้นกันมากเลยงบลงทุนตรงนี้จะมาค่อนข้างแรงนะครับกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มพวกอาจจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ defensive หน่อยเช่น healthcare นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยยัง trade discount กับ S&P ค่อนข้างเยอะนะครับ margin of safety เนี่ยค่อนข้างมีนะครับแล้วก็เกิดวิกฤตยังไงเนี่ย healthcare เนี่ยคนป่วยคนก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับถ้าไม่ได้มีการกักตัวหรือว่าล็อกดาวน์อีกรอบซึ่งเราคิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับในกลุ่มประเทศชาติตะวันตกเนี่ยเขาเลิกการใช้มาตรการล็อกดาวน์ไปแล้วเพราะฉะนั้น healthcare น่าจะเริ่มกลับมา perform นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว IT นะครับกลุ่ม IT เมื่อสักครู่เรียนไปแล้วว่าน่าจะเจอการ downgrade สูงแต่ว่าถ้าเราเลือกลักษณะ high cash flow IT นะครับอย่างกลุ่ม FANG ที่เขามีกระแสเงินสดดีๆแล้วก็เป็น strong balance sheet เนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กันอยู่พวกนี้กลุ่มพวกนี้น่าจะฟื้นตัวได้ก่อนกลุ่มIT
ค่ะ
อื่นๆหรือว่ากลุ่ม tech อื่นที่ไม่มีกำไรนะครับเล่นกันด้วย story อย่างเดียว
อืม
สามกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะพยุงพอร์ตในส่วนของตัว traditional sector ยังพอไปได้ในช่วงที่เกิด
อือฮึ
high inflation นะครับสถิติในอดีตก็บอกประมาณนี้นะครับอื่นๆที่เราเคยคุยกันไปนะครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นว่าถ้านักลงทุนมี
อืม อืม
option ในการลงทุนเพิ่มตัว private asset แล้วก็ตัว structure product เนี่ยจริงๆตอบโจทย์มากกว่า
อืม
directional product ที่เรียนไปเมื่อสักครู่อีกนะครับเพราะเราออกแบบความเสี่ยงนะครับเลือกหุ้นที่ใช่ในราคาที่ชอบได้นะครับแล้วก็ออกแบบผลตอบแทนแล้วก็ดูเรื่องระดับราคา knock in หรือว่า cushion ได้นะครับว่าเรารับความเสี่ยงแล้วก็
ค่ะ
trade off กับตัว
อืม
return เนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ก็จะเป็นตัว
อืม
solution การลงทุนในช่วงนี้นะครับว่าปีนี้ตลาดเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ confirm การเข้าสู่ bear market แล้วนะครับแล้วยิ่ง Fed ถ้ามีการเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่เราคุยกันขึ้น 1% ขึ้นมาผมคิดว่าตลาดลงต่อแน่ๆนะครับในช่วงสั้นนะครับก็เป็นกำลังใจนักลงทุนนะครับก็ปีนี้ก็ฝ่าฟันมรสุมการขึ้นดอกเบี้ยของ
ค่ะ
Fed แล้วก็การเกิดสงครามนะครับไปด้วยกันครับด้วย solution การลงทุนเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะดรแบงค์
ชัดเจนครบถ้วนมาก ขอบคุณมากนะครับดรแบงค์ครับ
ค่ะมีโอกาสพูดคุยกันนะคะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับขอบครับสวัสดีครับ
ครับ
ดรแบงค์นะคะดรธนพลศรีธัญพงศ์นะคะผู้จัดการกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCB CIO นะคะก็ชัดเจนแล้วค่ะว่า 0.75% นะคะ SCB CIO มองว่าน่าจะขยับขึ้นดอกเบี้ยถึง 2 ครั้งด้วยกันก็คือการประชุมครั้งนี้และครั้งถัดไปนะคะหลังจากนั้นอีก 3 ครั้งเนี่ยก็จะมีการขยับดอกเบี้ยทั้ง 0.5 แล้วก็ไป 0.25% ด้วยนะคะสุดท้ายสิ้นปีอาจจะไปจบ 3.25 ถึง 3.5% นะคะอย่างไรก็ตาม Double Recession มีโอกาสเกิดแต่ว่าอ่อนๆนะคะแล้วก็ถ้าลงทุนยาว 1-2 ปีได้รอก่อนนะคะเข้าลงทุนช่วงสักกลางไตรมาส 3 ให้สงครามเริ่มสงบนะคะหมายถึงว่าทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งแรงเลยจุดพีคไปก่อนดอกเบี้ยขาขึ้น absorb ไปแล้ว earning ที่ถูก downgrade ก็ถือว่าระงับการ downgrade ไปแล้วนะคะน่าจะดีกว่าส่วนใครอยากลงทุนในช่วงนี้มีแค่2ส่วนที่ slightly overweight หน่อยคือหุ้นจีน A share นะคะกับสินค้าโภคภัณฑ์ที่ควรกระจายการลงทุนค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ